สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาป้อนข้อมูลโครงหลังคาในตัวอย่าง จริงนะครับ หลังจากที่ แนะนำ เมนู ข้อมูลหลัก โครงหลังคามาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ดูแบบนะฮะ แบบเนี้ยเกือบสมมาตรละ ถ้าสมมาตรเนี่ยใช้ ตาม ที่บอกได้เลยนะครับ เป็นตัวช่วยนะ ปัญญานะ แป๊บเดียวเสร็จแล้วไม่ถึงนาทีนะฮะ แต่ถ้าอย่างเงี้ย ยากละ นะครับ มันก็มี2กรณีนะครับ คือทำเป็น ปัญญา ตามตัวช่วยไปก่อนแล้วค่อยมาแต่ง หรือจะค่อยๆแต่งก็ได้นะครับ จะ ทำให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าทำครบเนี่ย มันจะนานอยู่นะครับ ตัวโครงหลังคาเนี่ย ก็ในแง่ของการถอดวัสดุก็ขึ้นอยู่กับ ความละเอียดความต้องการของผู้ใช้ด้วยนะครับ <laughs> ว่าต้องการให้ละเอียดแค่ไหนนะครับ ทีนี้ เราก็มาดูนะครับจากแบบ ดูรูปตัดนะฮะ ก็มีความสูงขึ้นไปเนี่ย นะปัญญา ตามหลักแล้วเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะประมาณ 30 ถึง 35 องศานะครับ ผมก็เช็คดูแล้วเนี่ย น่าจะสูงถ้าลงตัวก็สัก 2.7 นะฮะ 2.7 นะครับ แล้วก็ เนื่องจากว่า โปรแกรมเนี่ยจะถือว่าแนวเนี่ยเป็นแนว 00 นะครับ แนวชั้น 1 เนี่ย เพราะฉะนั้นจากแบบเนี่ยมัน 7.3 ก็จริงนะแต่มันต้องลบ 50 เซนนะฮะ มันก็จะเหลือ 6.8 แนวนี้ 6.8 นะครับ เพราะฉะนั้นสูงขึ้นไปอีก 2.7 ก็จะเป็น 9.5 นะฮะ Z ตรงนี้ก็จะเป็น 9.5 เสร็จแล้ว ตรงมันมีการเล่นระดับตรงเนี้ย ตรงนี้เนี่ยวัดดูแล้วจากแนวที่มันทะแยงลงมาข้างล่างเนี่ยนะฮะ ในโปรแกรมจะเช็คให้นะ 6.03 นะได้ละ แล้วก็ เทียบ สามเหลี่ยมคล้ายนะได้ที่ 8.3 นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเราควรจะป้อนดั้งก่อน ดั้งก็จะมีจุดนี้นะฮะ x ก็จะเป็น 3.5 y เป็น 8.5 จุดนี้ x เป็น 3.5 y เป็น 3.5 นะฮะ จุดนี้ x เป็น 5.5 นะครับ 5.5 2 ตัวนะ y เป็น 0.5 กับ 1.5 นะครับ เราก็ไปที่เมนูโครงหลังคานะครับ ดั้งเนี่ยอาจจะใช้ตัวช่วยดั้งหรือว่าเราป้อนเองก็ได้นะ คือมันก็จะเป็น ลองไปใช้ตัวช่วยก่อนแล้วกัน โปรแกรมก็จะบอกตำแหน่ง x ล่างไว้ให้นะ z 6.8 นะครับ เราก็แค่ป้อน z บน เพราะว่าตำแหน่ง x y มันจะเท่ากันนะ z บนก็จะเป็น ตัวแรก 2 ตัวนี้ก็จะเป็น 9.5 นะฮะ x เป็น 3.5 y เป็น 8.5 ก็คือตำแหน่งนี้นะฮะ พอคลิกตกลงเนี่ยมันก็จะขึ้นมาให้เนี่ย นะครับรูปขึ้นให้เลย ดั้งอันที่ 2 ตำแหน่งเดิม 9.5 x เป็น 3.5 y เป็น 3.5 คลิกตกลง นะ เนี่ยตำแหน่งดั้งไม่ต้องใส่พิกัดจุดต่อในข้อมูลหลัก ต่อมาที่ 3 y เป็น 8.3 นะฮะ x เป็น 5.5 y เป็น 1.5 คลิกตกลง ขึ้นละ ต่อมา 8.3 x เป็น 5.5 y เป็น 0.5 นะครับ คลิกตกลง หมดละเราก็ออก สังเกตนะครับตัวเลขเปลี่ยนนะฮะ ตัวเลขเปลี่ยน แล้วถ้าเราคลิกออกมาเนี่ย ตรงนี้ก็จะเห็นนะฮะ ตรงกราฟิก3มิติก็จะเห็น ดูเฉพาะชั้น นะเห็นเป็นเส้นๆขึ้นมานะครับ 4 ตำแหน่ง เสร็จแล้วก็ควรมาป้อนอกไก่นะฮะ อกไก่ ก็มี2แนวนะครับ มี2แนว ดูตัวช่วยย่อยนะฮะ ตัวช่วยย่อยเนี่ย คือระยะแซบมันจะเท่ากันนะอกไก่มันจะแนวระนาบก็ 9.5 ตัวแรกนะ พิกัดหัวท้ายก็เอาไหนก่อนก็ได้เอาล่างไปบนก็ได้นะครับ x เป็น 3.5 y เป็น 3.5 นะ y อ้อวางทางเดี๋ยวนะมันมีตัวช่วยย่อตรงนี้นะฮะ วางทางแกน y เดี๋ยวป้อนใหม่เดี๋ยวจะทำให้ดู อันนี้มันวางทางแกน y นะเอาใหม่เอาใหม่ พอคลิกทางวางแกน y นะ y มันจะเท่ากันนะขอไป x มันจะเท่ากันนะครับ x มันจะเท่ากัน 3.5 อย่างเงี้ยนะ ทีนี้ y ตัวแรก 3.5 มันก็เป็นตัวช่วยย่อยอ่ะก็ช่วยนิดๆหน่อยๆแต่ก็น่าจะช่วยในการป้อนได้เยอะนะครับ พอคลิกตกลงก็จะขีดให้ นะฮะ ต่อมาตัวนี้ z เป็น 8.3 นะฮะ x เป็น วางแกน y เหมือนกัน x เป็น 3.5 เท่ากันนะฮะ y จุด5กับ 1.5 นะครับ คลิกตกลง อ้อผิดนะฮะ ถ้าผิดเนี่ยเราออกมาก่อนก็ได้นะแล้วเรามาแก้นะครับ มันต้องเป็น 5.5 เสียนะ หมายเลข เดี๋ยวนะ อกไก่ตัวนี้นะ 5.5 นะครับ 5.5 นะคลิกที่ช่องป้อนข้อมูลแล้วเคาะ space bar แล้วป้อนตัวเลขนะ ถ้าเราคลิกออกเนี่ยมันก็จะมาตำแหน่งนี้นะเห็นนะครับ เป็นอกไก่ ต่อมาก็จะเป็นตะเข้นะฮะ ตะเข้ก็จะพาด เนี่ย พาด1 2 3 4 5จะทำให้ดูสัก2ตัวนะฮะทำให้ดูสัก2ตัวนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้นะ เวลาป้อน โครงหลังคา ก็ไปที่ตะเข้นะฮะ เนี่ย มัน ให้ป้อนแบบนี้นะฮะแล้วมันจะคำนวณค่า z ให้ที่ตำแหน่ง e s คือจุดยอดใช่ไหมถ้าตำแหน่งนี้ s เนี่ย ก็คือ x ที่ 3.5 y 3.5 นะฮะ แล้วก็ z คือ 9.5 s ก็เหมือนกับ start นะฮะจุดเริ่มต้น c ก็ตรงกลางนะเขาไม่กลางเป๊ะนะมันจุดที่ขอบเนี่ยนะ เพราะฉะนั้น c ที่ขอบนี่ x 0 y 0นะครับ z 6.8 นะ ก็จะตามชั้น ส่วน e เนี่ย ออกไปข้างละเมตร x เป็น -1 นะฮะ y ก็เป็น -1 นะครับ พอคลิกตกลงนะมันก็จะตีเป็นเส้นนี้ให้นะฮะ อีกสักตัวนะ ตัวบนใน x เป็น 3.5 y เป็น 8.5 แล้วก็ z เป็น 9.5 นะครับ ทีนี้ c คือตำแหน่งนี้นะ c x เป็น 0 y ต้องเป็น 12 แหมลืมเอา <laughs> พิกัด ปิดคอมไปนะ จริงๆเรา แสดงลายเสาได้นะฮะพอดีผม พอจำได้ว่านะมันน่าจะเป็น 12 นะฮะ4 3 12 แล้ว x ก็เป็น -1 y เป็น 13 z ไม่ต้องนะมันคำนวณให้นะ คลิกตกลงเนี่ยมันจะตีเส้นนี้เพราะเราออกมานะสังเกตนะ มันก็จะนับตัว ชิ้นส่วนคานเพิ่มนะครับ2ตัวแรกสัญลักษณ์3คืออกไก่ 2ตัวถัดมา 4 คือตะเข้นะครับ แล้วก็ตำแหน่ง z ล่างเนี่ยฮะ 6.03 เนี่ยมันคำนวณให้ นะครับ ทีนี้ จันทัน เนี่ยมันตีทะแยงแบบนี้นะมันตีทะแยงแบบนี้นะครับ ป้อนทีละ ชิ้นก็ได้นะแต่ยากนะ อันนี้มีตัวช่วยนะ ตัวช่วยตรงนี้ต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะครับค่อยๆดูไปนะอาจจะต้องดูซ้ำนะฮะ นี่ นะครับ คือมันเรียงลำดับเนี่ยจาก ผมจะทำให้ดูนะจากเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงเส้นนี้ นะ ทีนี้จันทันเนี่ยมันขึ้นทีละเมตร มันขึ้นทีละเมตรเนี่ยเพราะนั้นตรงนี้นะตำแหน่งเนี้ย มันก็แปลกๆ นะครับ เพราะตรงนี้เมตรหนึ่งคือเขาไป เอาอย่างนี้นะ ขอไม่เป๊ะนะเพื่อให้ง่ายนะครับเพื่อให้ง่ายนะฮะ ถ้าใช้เป๊ะก็ต้อง 0.5 ใช่ไหม แต่เพื่อให้ง่ายนะครับผมเอาทีละเมตรแล้วกันนะเอาทีละเมตรนะครับเริ่มต้นที่ตำแหน่งนี้นะ แล้วไปสุดที่ตำแหน่งนี้นะครับ นั้นเวลาเราป้อนเนี่ยค่าระยะสั้นต่ำสุดก็คือ 6.03 นะครับเพราะมันอยู่ที่นี่นะ แล้วก็ Z สูงสุดหมายถึงตำแหน่งที่ คือมันจะเริ่มจาก เนี่ยถ้าเขาบอกว่าในนี้เขียนนะถ้าจันทันยาวไม่เท่ากันเนี่ย ชิ้นส่วนเริ่มเอาชิ้นน้อยสุดก่อน แล้วชิ้นส่วนปลายคือชิ้นส่วนที่มากชิ้นส่วนที่สูงกว่าหรือมากกว่านะอย่างนี้นะ เพราะนั้นก็จะเป็นตำแหน่ง Z ที่ 9.5 นะครับ ชิ้นส่วนเริ่มคือพิกัดตรงนี้นะพิกัดตรงนี้นะ x เป็น -1 เดี๋ยว ระยะไปทางไหนระยะไปทาง y นะระยะมันขึ้นไปทาง y นะครับ x เริ่มต้นเป็น -1 นะครับ y เริ่มต้นเป็น0คือแนวนี้นะ y มีเท่ากันใช่ไหมเพราะว่ามันขึ้นไปทาง y นะครับ และ x ท้ายหมายถึงว่าชิ้นส่วนนี้นะ x ท้ายก็จะเป็น0หมายถึงชิ้นส่วนนี้นะครับ -1 0 กับ 0 0 นะครับพอมาตำแหน่งนี้ x ก็จะเป็น จุดเริ่มต้นก็ยังเป็น -1 อยู่นะ คือตำแหน่งนี้นะครับ แล้ว y เนี่ยขึ้นไป 3.5 y เท่ากันครับแล้วจุดท้ายหมายถึงตัวนี้นะ ก็จะเป็น 3.5 นะครับ คลิกตกลงปุ๊บนี่มันแบ่งให้เลยนะครับเพื่อง่ายนะผมขอ ให้ต่างจากแบบนิดหนึ่งนะครับ คลิกออกแต่ในแง่ถอดวัสดุก็อาจจะอย่างที่บอกนะถ้าทำให้เป๊ะนิดนึงนะครับ ถ้าเราคลิกออกมาเนี่ยมันจะเห็นว่าเนี่ย ตัวมันจะมีจันทัน ตี ให้เห็นนะครับ อ้อเมื่อกี้ลืมไปนะระยะเรียงจันทันมันส่วนใหญ่มันเมตรนึงไงถ้าไม่ใช่ก็ต้องมาแก้นะตรงนี้ นะครับตรงนี้นะครับ ส่วนไอ้คำนวณระยะแส้เนี่ยเนื่องจากว่าเราคำนวณจาก เราได้จากตะเข้แล้วเราก็ไม่ต้องคำนวณ นะครับ เนี่ยมันก็จะเรียง สัญลักษณ์เป็น2คือจันทันโปรแกรมจะรู้ว่าอันไหนเป็นจันทันมันจะได้นับได้ นะฮะ ต่อมานะครับต่อมา เนี่ยระแนงนะระแนงเนี่ยเหมือนกันนะครับมันขึ้นทีละ30เขาบอกว่า32ถึง34ใช่ไหมสมมติใช้32นะฮะ32เนี่ยพอเข้าจริงมันก็ไม่เป๊ะแล้วนะ ใช่ไหมระยะมันต้องแบ่งครึ่ง จะทำแนวนี้ให้ดูนะครับซ้ายไปขวานะฮะซ้ายไปขวา ก็คลิกไปที่ระแนงนะครับ ทำนองเดียวกันนะเอาระยะเรียงเนี่ย จุดเอาจุด32ก็ได้นะครับแล้วระยะไปทางไหนไปทาง x นะครับระยะไปทาง x นะฮะ จุดต่ำสุดคือเอาจุดต่ำสุดก่อนนะ 6.3 สูงสุด 9.5 นะ 9.5 มาขึ้นที่นี่นะครับ นั้นพิกัดต่ำสุดก็คือพิกัดนี้นะพิกัดเริ่มต้นที่นี่นะ x x เป็น -1 นะครับ x เป็น -1 นะครับ ซึ่งมันจะเท่ากันนะกับพิกัดปลายคือข้างบนนะครับ y เป็น -1 นะพิกัดเริ่มต้นคือข้างล่างนะครับ แล้วก็ตัวปลายนั่นคือ13คือตัวนี้นะคือตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วมาต่อที่แนวนี้นะครับแนวสีชมพูนะครับจริงๆแล้วมันก็ไม่เป๊ะที่สีชมพูนะแต่ว่าน่าจะเน็กเล็กได้บ้างนะ ครับ พิกัด ปลาย x y คือตัวนี้นะเพราะฉะนั้น x เป็น 3.5 x มันจะเท่ากันนะครับ x มันจะเท่ากันคือข้างบนนะ y เริ่มต้นที่ 3.5 แล้วก็ท้ายที่ 8.5 นะครับ พอคลิกตกลงนะ ปึ๊บนี่มันคำนวณให้นะ พอคลิกออกเนี่ย เส้นที่ สามมิติก็จะเห็นนะครับ อันนี้ทำให้ดูนะทำให้ดูพอทำเสร็จแล้วนะครับขออนุญาตไปตัวที่เสร็จแล้วนะ ก็จะเป็นรูปนี้นะฮะ นี่นะครับก็จะเป็นรูปนี้ นะครับค่อยๆแต่งไปในนี้ โดยใช้ concept นี้นะครับ ข้อมูลโครงหลังคาก็เนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็จะมีเป็นร้อยเลยนะ ชิ้นส่วนคานนะ เนี่ย นะครับ แล้วโปรแกรมก็จะเช็คได้โดยการเช็คจากว่าถ้าศูนย์เป็นระแนงมันก็จะเข้าศูนย์ระแนง นับเป็นระแนงนะ2เป็นจันทันเข้าสู่จันทัน4เป็น ตะเข้นะ 4 เป็นตะเข้แล้วก็มีอกไก่นะครับ ก็ตามนี้นะครับต้องใช้เวลานิดนึงนะครับผมยังนึก ไม่ออกวิธีที่เร็วกว่านี้นะแต่ ถ้าเป็น อาคารที่สมมาตรเห็นไหมใช้ตัวช่วย เต็มๆนี่ปุ๊บเนี่ยในพริบตาเลยนะครับแต่อันนี้มันมีตัวย่อยเนี่ยมันต้องแต่งในนั้น นะครับ ก็โครงหลังคาก็จะป้อนในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ ถ้าจะให้เป๊ะนะก็ต้องแบ่งตามนี้นะทีนี้ผมทำเพื่อให้ง่ายนิดหนึ่งนะครับ เพราะตอนอธิบายเนี่ยมัน อยากจะอธิบายให้มันง่ายนะฮะ นี่จำนวนชิ้นนี้สังเกตนะ1 2 3 4 5อันนี้ก็จะเป็น1 2 3 4 5มันก็5เหมือนกันนะครับ <laughs> แต่ว่าจำนวน ระยะนะในการถอดวัสดุอาจจะ ไม่เป๊ะนักนะครับเขาเรียงเริ่มต้นที่ 0.5 นะครับ สำหรับโครงราคาก็จะป้อนในลักษณะประมาณนี้นะครับ เพื่อตัดต่อเพื่อให้ เร็วขึ้นนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ